คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ช่วงนี้นะคะก็มีข่าวประกาศจากการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะที่แจ้งงดเดินขบวนรถในเส้นทางสายใต้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะจากเหตุน้ำท่วมอย่างฉับพลันในหลายพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็มีน้ำท่วมเหนือสันรางระหว่างสถานีวัดควนมีดจะนะและอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงค่ะทำให้ขบวนรถไม่สามารถเดินผ่านไปได้นะคะซึ่งการรถไฟก็มีความจำเป็นต้องประกาศงดเดินรถจำนวน สิบ ขบวนเป็นการชั่วคราวค่ะทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะคะโดยขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก กรุงเทพอภิวัฒน์และปะดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า และ หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์และขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเจ็ดสอง กรุงเทพอภิวัฒน์และสุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะโดยการรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้สำหรับประชาชนที่ซื้อตั๋วโดยสารไว้ล่วงหน้าในเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะหากไม่ประสงค์จะเดินทางท่านสามารถติดต่อขอคืนเงินค่าตั๋วโดยสารได้เต็มราคาที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศค่ะและสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศและที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์นะคะที่หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ